One, two, three, come on!
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ Madam Na Talk ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะคุณผู้ชมนะคะนะ Madam Na Talk มาจากจังหวัดเชียงรายนะคะบ้านเกิดอยู่ที่เชียงรายนะคะแต่ตอนนี้อาศัยอยู่ที่พัทยานะคะคุณผู้ชมก่อนมาอยู่พัทยาก็ทำงานอยู่ที่แหลมฉบังนะคะไกลจากพัทยาก็แค่ชั่วโมงครึ่งเนาะขี่รถไปกลับนะคะคุณผู้ชมก็ ที่แรกเลยเป็นสาวโรงงานอยู่ที่เครือสหพัฒน์นะคุณผู้ชมทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนร่วมงานที่โรงงานนะคะคุณผู้ชมเขาแนะนำแอปหาคู่ให้นะคะแล้วก็เขาก็สมัครให้พร้อมเลยค่ะเจอกับฝรั่งในแอปหาคู่ค่ะคุณผู้ชมในแอปไทยจุ๊บนะคะ ก็คุยกันประมาณ2เดือนเขาก็บินมาหาสาวๆคนไทยนะที่เขาพูดคุยกับในออนไลน์ก็เขาก็คุยกับหลายคนเนาะไม่ได้คุยกับนาแค่คนเดียวนะคะนะก็มาเจอจำได้ตอนนั้นเขาพูดให้ฟังว่าเจอคนไทยสาวไทยนะนัดเจอกันเนี่ยประมาณ5คนนะคะ5คนนะนานี่จะเป็นคนสุดท้ายที่เขาเจอเลยอะนะก็เจอกันก็คุยกันกับหลายคนเนาะเขาก็เจอหลายคนเนาะ ทีนี้ครั้งแรกที่เจอกันนี่ในเอกมัยที่เอกมัยนะคุณผู้ชมเอกมัยแล้วก็พาไปที่โรงแรมที่บ้านพักที่พักของเขาอะนะ โรงแรมเรดิสันที่กรุงเทพนะคะเนาะเขาพาขึ้นโรงแรมนะคะคุณผู้ชมสาวนาก็กล้าไปนะคะนะกล้าได้กล้าเสียนะ จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกนะคะก็คือคุยกันก่อนเข้าโรงแรมแล้วล่ะ คุยกันก่อนจะเจอกันแล้วนะคะว่าเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะเนาะเราต้องไม่ล่วงเกินกันนะคะนะแต่เราก็อยากรู้ว่ามันเชื่อใจมั่นใจได้แค่ไหนผู้ชายคนนี้ดีพอไหมเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะเนาะ ที่ว่านัดเจอกับสาวไทย5คนนี่คือไม่ได้เจอวันเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเขาสลับวันเจอนะคะต่างคนต่างอีสาวไทย5คนนี่เขาก็ไม่รู้หรอกว่า พ่อใหญ่ฝรั่งเนี่ยเขานัดเจอหลายคนนะคะเขาไม่รู้กันนะนานาก็ไม่รู้นะคะนะก็เขาก็คงบินมาไกลอะเนาะเขาก็ไม่อยากเสียเปรียบเนาะไม่อยากเขาก็ต้องการอยากมีช้อยเลือกนั่นแหละนะคะเนาะอยากมีช้อยเลือก เขาก็คุยกันหลายคนเนาะเขาก็นัดเจอหลายคนทีเดียวเลยนะคะนะ สุดท้ายแล้วเขาก็กลับไปกับ พอเจอหน้าสาวๆแล้วเขาก็กลับไปไตร่ตรองว่าคนไหนที่เขา จะเลือกจริงๆนะคะเนาะพอ4เดือน5เดือนเขาก็กลับมาอีกรอบค่ะคุณผู้ชม คราวนี้ฝรั่งกลับมาก็คือนัดเจอกับนาคนเดียวนะคะคุณผู้ชมที่เมอร์วิพิกพัทยานะคะเนาะคราวนี้นาก็ตัดสินใจแล้วว่าเป็นไงเป็นกันนะคะต้องลองดูสักตั้งซิว่ามันเป็นยังไงนะคะเนาะถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะคะคุณผู้ชม กลัวความไม่แน่นอนกลัวความไม่ชัดเจนคือเราไปแบบสุ่มๆนะคะคุณผู้ชม คือเราไปแบบทั้งๆที่เราไม่รู้จักเขาดีพออะค่ะ กลัวสารพัดค่ะคุณผู้ชม กลัวเขาไม่จริงใจ กลัวเขาหลอกเรา แล้วก็ตอนที่แฟนมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน 15 วันที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ ก็นาก็ยังทำงานอยู่นะคะ ทำงานอยู่ที่ เครือสหพัฒน์นะคะ ก็จากพัทยาไปที่เครือสหพัฒน์ก็ใช้เวลานั่งมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย1 ชั่วโมงครึ่งนะคะคุณผู้ชม 1 ชั่วโมงครึ่งไป 1 ชั่วโมงครึ่งกลับ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะเนาะ ขับรถไปเองมาเองอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอยู่ 15 วันนะคะเนาะ ตอนขี่รถไปมาก็ถามตัวเองตลอดเวลาว่า เออนี่ฉันทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ฉันกำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย ถามตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะคุณผู้ชม กลัวสารพัดนะคะ ทำถูกแล้วหรือที่เราทำอยู่นี่คือทำถูกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เรากำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย คิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา คำถามอันนี้ถามอยู่ในสมองเราเนี่ยตลอดเวลานะคะคุณผู้ชม ร้องไห้ทุกวันนะคะ ร้องไห้ ร้องไห้เพราะอะไร ร้องไห้เพราะมันในความรู้สึกของเราคล้ายๆว่าไม่มีอะไรที่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคุณผู้ชม ก็คิดว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอย่างเงี้ยสิ่งที่เราทำอยู่นี่มันถูกต้องไหมอย่างเงี้ย ก็ร้องไห้นะคะ ร้องไห้ กลัวว่าเขาอาจจะกลับไปแล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกอย่างนี้นะ ก็ร้องไห้ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ ก็จนแฟนบอกว่า ถ้าฉันมาหาคุณเนี่ย เสียเงินเป็นแสนแสนมาหาคุณบินมาหาคุณไหนค่าโรงแรม ไหนค่าที่พักอาศัยหรือไหนค่าอยู่ค่ากินทั้งหมดเนี่ยฉันหมดเงินเป็นแสนแสนเขาว่าอย่างนั้นนะแฟนนะคะนะ ถ้าคุณฉลาดพอคุณต้องพิจารณญาณว่า เขาจะมาผู้ชายคนหนึ่งที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ยเขามาเพื่ออะไรถ้าไม่คิดจะจริงจังกับคุณเขาจะมาทำไมแฟนก็ว่าอย่างนั้นเขาก็พูดปลอบใจนะคะนะแต่อย่างนั้นก็ยังไม่ไว้ใจอยู่ดีอะคุณผู้ชมนะคะเนาะตราบใดที่ชีวิตคนเราไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันยังไม่แต่งงานอย่างเงี้ยเนาะไม่ได้แต่งงานการใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้ที่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไว้ใจไม่ได้อยู่ดีเชื่อใจไม่ได้อยู่ดีก็คืออึดอัดอยู่ในใจตลอดเวลานะคะเนาะแฟนก็บอกว่าเขาเข้าใจความรู้สึกของเราตอนนั้นนะคะเนาะก็เห็นนาร้องไห้เขาก็ร้องไห้ตามนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาสงสารเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเขาก็บอกว่า เขาจะกลับไปอีก6 เดือน 6 เดือนเขาจะไปเคลียร์ทุกอย่างที่บ้านเขาแล้วก็จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยตลอดไปเขาว่านะคะเนาะ15 วันที่เขามาหาเราเราก็ไม่รู้ตัวนะว่าเรากำลังถูกทดสอบอยู่นะคะคุณผู้ชม มานึกย้อนหลังดูอีกทีเขาก็คงมาดูว่า มาดูนิสัยใจคอของเราว่าเขา สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะมาดูเขาอาจจะมาดูความชัวร์ของเราด้วยนะคะคุณผู้ชมมาดูอีกทีนะคะเนาะ หลังจากที่เขากลับไปแล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอเขากลับมานะคะคุณผู้ชม สุดท้ายแล้วแฟนนาก็กลับมาตามคำสัญญานะคะ หลังจากที่แฟนกลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ ตอนที่ยังไม่ทันได้แต่งงานนะคะ กว่าจะแต่งงานก็ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่เกือบ2 ปีนะคะคุณผู้ชม ในระหว่างที่เรายังไม่แต่งงานกัน ก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนอยู่ดีเนาะ ความรู้สึกมันก็ยังไม่มีความสุขเท่าที่ควรนะคะคุณผู้ชม ใช้ชีวิตแบบ บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรมันไม่แน่นอนนะคะนะคุณผู้ชมนะคะเนาะ หลังจากนั้นไม่นานฝรั่งก็ขอแต่งงานจดทะเบียนสมรสเลยตั้งแต่นั้นมานะคะคุณผู้ชม ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญมากนะคะ เพราะว่าแต่งงานอยู่กับคนต่างชาติเวลาเข้าออกประเทศจะได้ง่ายขึ้นนะคะ คนไหนสาวๆคนไหนที่คิดอยากจะ มีแฟนฝรั่งนะคะเนาะก็ขอแนะนำนะคะ แนะนำแอปหาคู่นะคะคุณผู้ชม นะคะ ก็ฝรั่งก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะนะ ก็อยากให้หลายคนก็ได้เจอแฟนดีๆเหมือนกันนะคะเนาะ คนไหนที่เจอแฟนดีก็ดีไปนะคะนะ อันนี้ขอแทรกนิดนึง อันนี้ลูกชายนะคะนะ อันนี้ก็ลูกสาวนะคะ เป็นสาวแล้วนะ ลูกสาวของนาก็เป็นสาวแล้วนะคะ อันนี้ก็ลูกชายไม่ยอมเข้ากล้องค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูลีลาเขานะ เขาไม่ยอมขึ้นกล้อง ไม่ยอมเข้ากล้องนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะนะพอเห็นกล้องเขาก็จะวิ่งออกมาหัวเราะยิ้มด้วย หลอกล่อไม่ได้เลย หลอกลูกชายไม่ได้เลยนะคะ อาจจะหลอกให้จะถ่ายรูปดีๆเนี่ยไม่เคยได้ถ่ายเลยนะคะนะ แล้วอีกหน่อยจะจับลูกชายนั่นแหละ ให้เป็นนักร้องในช่องเนี่ยนะคะนะ จะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่เสียงเพราะนะ ลูกชายเสียงเพราะนะคะ ว่าอยากจะผลักดันให้เขาร้องเพลงใส่ช่องอยู่นะคะ สุดท้ายเดี๋ยว อยากให้ลูกชายร้องเพลงนะ แต่ก็ไม่ยอมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ รอให้เขาโตกว่านี้นิดนึงนะคะคุณผู้ชม อันนี้ตกค่ำแล้วเนาะ ตกค่ำแล้วนี่โรงแรมจะสวยงามมาก โรงแรมอันนี้ข้างในก็หรูอะค่ะคุณผู้ชม ข้างในก็ ดีมากเลย ข้างนอกวิวก็จะเห็นทะเลหมดเลยค่ะ ตอนกลางวันก็จะเห็นหมดเลย กลางคืนก็จะเป็นสีสันแบบเนี้ยคุณผู้ชม นะคะนะ เนี่ยสวยงามมากเลย ชื่นใจอยู่นะ มาอยู่ก็ตักลม ลมก็แรงค่ะคุณผู้ชม นะคะนะก็ โอเคนะคะ เนี่ยสวยนะคะ ตอนกลางวันก็สวยอยู่ข้างบนมองลงมานี่จะเห็นหมดเลยอย่างที่ นาได้ถ่ายให้เห็นเมื่อตะกี้ตอนสว่างๆนะคะนะ อันนี้สระว่ายน้ำเนาะ กลางคืนก็ว่ายได้ มันน้ำไม่ได้เย็นนะคะคุณผู้ชม น้ำมันอุ่นนะคะ เพราะว่าโดนแสงแดดเนาะ มันก็อุ่นนะคะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่คอยให้กำลังใจและให้โอกาสค่ะ